ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้จะพามาดูทุเรียนต้นที่เป็นไฟท็อปลงนะครับ ตัวนี้นะครับ เคย ได้รับการ รักษาไปแล้วนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับใบมันจะยังเหลืองๆนะครับแต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วนะครับ ก็จะออกเหลืองๆ ใบฉ่ำๆนะครับ แล้วก็ รากก็จะมีปัญหานะครับ เป็นเราก็จะเป็น ลักษณะผิวแตก พอผิวแตกมันก็จะเป็นรอยร้าวนะครับขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเนี่ย ครั้งก่อนไปดูคลิปเดิมนะครับครั้งก่อนผมก็ใช้มีดนะครับถาก ผิวไปแล้วก็เอาเมทาเล็กซิลนะครับทา นะครับทาไปทาไปจนถึงปลายนะครับ ปรากฏว่าแผลนะครับเริ่มขยับเข้าหากันนะครับ มีเนื้อเยื่อนะครับเริ่มประสานออกมานะครับส่วนใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้จะมาแชร์ในเรื่องของ สาเหตุนะครับ สาเหตุที่ ทำให้เกิด เชื้อรา ลงรากหรือ ไฟท็อปธอร่านั่นเองนะครับสาเหตุนะครับข้อที่หนึ่งดินเป็นกรดนะครับค่า พี เอช ต่ำดินเป็นกรดนะครับ เกิดจากการใส่ปุ๋ย ที่มีค่า P ก็คือตัวกลางนะครับก็คือฟอสฟอรัสเยอะเกินไปหรือนานเกินไปอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเช่นกันนะครับ หรืออาจจะทำเอาส่วนที่เป็นใบไม้หมักหรือแกลบนะครับสดใส่ เยอะหรือขุยมะพร้าวก็ดีมะพร้าวสับก็ดีใส่แล้วก็มีการอมน้ำ นานแล้วก็ ทำให้ มีเชื้อราขึ้นนะครับเนื่องจาก อมน้ำก็จะทำให้ มีความชื้นจัดนะครับแล้วก็ดินก็จะเป็นกรดนะครับก็เป็นสาเหตุของทำให้เกิด โรคนี้ได้ครับสอง ฉีดอาหารทางใบมากเกินไปนะครับโดยเน้นในเรื่องของไนโตรเจนนะครับถ้าสมาชิกท่านใดใส่ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ย เกล็ดก็ดีปุ๋ยน้ำก็ดีนะครับที่เป็น ธาตุ N นะครับที่ว่าท็อป N นะครับท็อป N นานเกินไปหรือบ่อยเกินไปนะครับ เขาจะมีความอ่อนอ่อนแอนะครับในเรื่องของ เซลล์ผิวเซลล์เขาหรือระบบรากนะครับก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งเพราะว่ามันจะมีความหวานความนุ่มความนิ่มนะครับอยู่ที่รากและกลำต้นทำให้เชื้อราเข้าสู่ระบบรากได้เช่นกันนะครับข้อที่สามครับเซลล์ไม่แข็งแรงนะครับเซลล์พืชทั้งๆที่เป็นรากก็ดีนะครับเป็นเนื้อเยื่อผิวก็ดีนะครับ มันไม่แข็งแรงเนื่องจากขาดขาดแคลเซียมนะครับที่จะป้องกันในเรื่องของ ทำให้เซลล์แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกนะครับพยายามที่จะใส่ฉีดด้วยฉีดทางใบด้วยนะครับที่เป็นธาตุอาหารรองเสริมแล้วก็ที่เป็นโดโลไมต์นะครับที่มีส่วนผสมของธาตุแคลเซียมมันก็จะทำให้รากแข็งแรงแล้วก็ลำต้นเนื้อเยื่อเซลล์เขาต่างๆก็แข็งแรงขึ้นนะครับ ส่วนของผมผมจะใส่ในเรื่องของ ส่วนผสมที่มีซิลิคอนซิลิก้าด้วยนะครับก็จะทำให้เซลล์แข็งแรงได้เช่นกันสี่นะครับความชื้นมากน้ำขัง โคนทึบแดดส่องไม่ถึง ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นเกิดจากการที่มันเป็นแอ่งนะครับพอเป็นแอ่ง แล้วมันมีความชื้นจัดพอชื้นจัดบังเอิญว่ามันอยู่ใต้ชายคาพอดีครับ ฝนลงพอฝนลงปุ๊บตัวนี้ก็จะได้รับน้ำมากกว่า ต้นอื่นๆ ครับเพราะว่าตัวนี้โดยปกตินั้นผม ปลูกที่สูงนะครับแต่บังเอิญเอาดินมาถมด้านข้างนี่ครับมันลึกประมาณสองเมตรเอาดินมาถมแล้วก็กลายเป็นตัวนี้เป็นเป็นเป็นแอ่งพอเป็นแอ่งปุ๊บผมก็เลยมาขุดร่องน้ำนะครับให้มันไหลระบายออกนะครับแต่ก็ยังไม่ไม่ ไหลดีเท่าที่ควรเดี๋ยวก็จะต้องใช้นะครับเสียมแซะร่องน้ำออกนะครับเพื่อที่จะช่วยเพื่อไม่ให้ น้ำขังหรือ ดินแฉะจนเกินไปซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคเชื้อราไฟท็อปนะครับ ข้อที่ห้าครับลำต้นอ่อนแอนะครับลำต้นอ่อนแอเกิดจากสภาวะเครียดในเรื่องของอากาศก็ดีดินก็ดีนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการเร่งสารเคมีนะครับโดยเฉพาะทุเรียนที่ที่กำลัง รับดอก ทำผลนะครับผลิตผลผลิตดอกทำให้ทุเรียนมีความเครียดนะครับ โดยการที่ใส่ปุ๋ยก็ดีในในเรื่องของการงดน้ำก็ดีในเรื่องของการ ฉีดพ่นอาหารทางใบก็ดีนะครับสภาวะเครียดตัวนี้ทำให้เขามีลำต้นอ่อนแอแล้วก็ทำให้เป็นโรคเชื้อราได้เช่นกันอาการจะเกิดแบบไหนครับอาการที่อาการของไฟท็อปนะครับสังเกตได้ง่าย ผิวมันจะแตกนะครับผิวมันจะแตกผิวจะแตกเป็นลักษณะแบบนี้ครับผิวแตกแล้วก็จะมีน้ำเยิ้มฉ่ำๆนะครับบีบดูมันจะนุ่มๆนะครับบีบลงไปมันก็จะบุ๋มๆนะครับหลังจากนั้นมันก็แตกขึ้นปลายยอดนะครับก็จะทำให้ใบเหลืองนะครับ ก็ถ้าเป็น ถ้าเป็นลำต้นใหญ่ๆนะครับที่มีผลผลิตแล้วนะครับเขาก็จะมีน้ำไหลซึมออกมานะครับแล้วก็มี กลิ่นเหม็นเน่านะครับพอเอามีเอามือบีบเข้าไปนะครับมันก็จะบุ๋มแล้วก็จะมีน้ำเยิ้มๆนะครับเป็นน้ำเมือกไหลออกมานะครับก็คือผนังเซลล์เขาเน่านั่นเองนะครับ อาการอีกอย่างหนึ่งสังเกตได้ที่ใบนะครับใบเขาจะใบเขาจะแข็งกระด้างอย่างนี้แหละครับใบไม่มันนะครับใบมันจะสลดนะครับใบเหลืองนะครับทุกใบนะครับใบมันจะเหลืองทุกใบไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนไม่ว่าจะเป็นใบแก่นี่ก็ยังเหลืองอยู่นะครับยังเหลืองอยู่แสดงว่าเชื้อรายังไม่หายขาดนะครับ ก็ เป็นอาการที่ใบไม่มีความมันนะครับเป็นเป็นเป็นกระด้างเป็นสักๆนะครับนั่นคือในเรื่องของ ไฟท็อปนะครับ ข้อที่สามครับอาการที่จะเห็นได้ชัดก็คือดูที่กิ่งนะครับ กิ่งมันจะแห้งนะครับ กิ่งตรงที่ปลายนะครับเนี่ยเนี่ยกิ่งมันจะแห้งประมาณนี้นะครับ กิ่งที่จะปะที่ปลายมันจะแห้งพอแห้ง ใบมันจะสลัดนะครับ สลัดใบ แล้วก็จะเหลือแต่กิ่งตัวนี้เป็นก้านธูปและท้ายที่สุดก็จะยืนยืนต้นตายถ้าหากเราไม่รักษาหรือรักษาไม่ทันนะครับ ถ้ามัน รัดรอบบริเวณลำต้นนะครับ ก็คือไปตัด เนื้อเยื่อนะครับ แล้วก็ท่อน้ำ ท่อน้ำก็ดีท่ออาหารก็ดี ถ้ามัน รอบลำต้นเมื่อไหร่ก็ ก็จะยืนต้นตายนะครับ ใบก็จะสลดนะครับ วิธีการรักษาครับ เขาให้ถากบริเวณแผลนะครับ สังเกตท่อน้ำนะครับ ไหนรั่วเขาบอกว่าท่อท่อท่อลำเลียงน้ำท่อใครท่อมันรากใครรากมันนะครับ ในเรื่องของท่อน้ำถ้าสมมติว่ามัน ซึมในช่วงนี้ก็ขอให้ เอามีดนะครับถากนะครับ หรือกรีดแล้วก็ เอาไปจนถึงถึงถึง ถึงเนื้อมันในของเขานะครับ ก็คือ ให้พ้นให้เอาส่วนในที่เน่าออกนะครับ ให้ห่างสูงขึ้นไปประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ถ้าสมมติว่าอยู่ตรงนี้ก็สูงขึ้นไป ยี่สิบ เซนลงมา ยี่สิบ เซนนะครับ ให้ถากในแนวดิ่งนะครับ แนวดิ่งอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ควรที่จะ ถากไปใน ในด้านขวาง เนื่องจากว่าท่อน้ำที่ที่ที่อยู่ที่อยู่ในส่วนที่ ด้านข้างๆมันอาจจะขาดพอขาดก็จะลำเลียงอาหารลำเลียงน้ำไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนตายเช่นกันนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ใช้เมทาเล็กซิลทานะครับเมทาเล็กซิล นะครับในเรื่องของ หรือบางครั้งท่านที่เซียนในเรื่องของฝังเข็มนะครับ ส่วนยาผสมนะครับในเรื่องของที่จะใช้นะครับถ้าเมทาเล็กซิลจะเหมาะสำหรับทุเรียนเล็กนะครับในเรื่องของการรักษาเชื้อราของไฟท็อปนะครับ ถ้าเป็นทุเรียนต้นใหญ่นะครับ เมทาเล็กซิลนี่จะเอาไม่อยู่นะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวจะแนะนำในเรื่องของยาเคมีที่อาศัยส่วนผสมนะครับ ในเรื่องของไฟท็อป หนึ่งใช้บูโรแคลนะครับบูโรแคลก็คือโบรอนนะครับบวกแคลเซียมโดยอัตราส่วน เก้าต่อสอง เก้า ก็คือ มีแคลเซียมอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบรอนอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีชื่อว่า โบโรแคลนะครับสองธาตุซิลิคอนนะครับที่เป็น ซิลิคอนธาตุเดี่ยวนะครับธาตุเดี่ยวเป็นน้ำนะครับเป็นซิลิคอน สามไทอะโนซานนะครับ สี่โอซีดห้ายายาดูดซึมนะครับยาสารจับใบนั่นเองนะครับเอาทั้งสี่ สี่ ห้าอย่างนะครับผสมโดยผสมตามฉลากนะครับฉลากที่เขาเขียนไว้ ด้านด้าน ขวดนะครับก็คือด้านขวด ด้านฉลากที่เขาเขียนไว้นะครับว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่แบบไหนอย่างไรเราก็ทด ลงมานะครับตามอัตราส่วนที่เราต้องการนั่นคือส่วนผสมเอาทั้งทั้งสี่ห้าอย่างรวมกันคนเข้าเข้ากันแล้วก็ ในเรื่องของยาเดี่ยวนะครับยาเดี่ยวก็จะเป็นในเรื่องของฟอสอีทิลนะครับอลูมิเนียมนะครับก็เอามาผสมน้ำนะครับแล้วก็ใช้ทาได้เช่นกัน สอง แพราโคนสโตบินนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับไม่ต้องผสมใดๆ สาม โฟซิลาโซนก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ สี่ ไดเมไดเมตนะครับไดเมทโทมอฟนะครับก็เป็นยากำจัดเชื้อรา ขั้นที่รุนแรงได้เช่นกัน ห้านะครับ ฟอสฟอรัส acid นะครับที่เขานิยมใช้นะครับในเรื่องของการกำจัด โรคทุเรียนในเรื่องของรากเน่าโคนเน่าที่เป็นศัตรูสำคัญของทุเรียนนะครับสำหรับทุเรียนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวหนังสือให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของยาที่ผสมและสารเคมีเดี่ยวที่สามารถที่จะเอามาช่วยดูแลรักษาส่วนทุเรียนเล็กก็ใช้เมทาเล็กซิลนะครับหรือว่า ในเรื่องของ ไตรโคโรมานะครับราดที่โคนบ่อยๆนะครับส่วนถ้ามีแผลนะก็ก็กรีดนะครับพอกรีดแล้วก็ใช้เมทาเล็กซิลก็หายครับในเรื่องของทุเรียนเล็กส่วนทุเรียนใหญ่ก็ อาศัยสารเคมีตามที่ผมแนะนำสำหรับ วันนี้เช้านี้ก็คงจะฝากในเรื่องของการดูแลรักษาไฟท็อปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ